NamoCarpet สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์นะคะ วันสิ้นเดือนแล้วเนาะ วันนี้จะพามาดูงานที่ลูกค้าสั่งทำไว้นะคะ วันนี้ผืนใหญ่ๆเลย3คูณ5ฟุตนะคะ3คูณ5ฟุต วันนี้มี1 2 3 4 5ผืนนะคะ เป็นลายจิ๊กซอว์อันนี้ลูกค้าก็ระบุสีมาด้วยนะคะ3คูณ5ฟุต แล้วก็เป็นเท้าสัตว์ อันนี้แกะแบบให้ใหม่เลยนะคะ แล้วก็มีลายเสือนะคะ แล้วก็มีลายคิตตี้ แล้วก็มีลายธงอังกฤษนะคะ เป็น3คูณ5ฟุตหมดเลยค่ะ ผืนใหญ่ๆนะคะ ราคาส่งอยู่ที่650 บาทนะคะ สั่ง6ผืนแล้วก็ให้ราคาส่งแล้วนะคะ ราคาปลีกอยู่ที่999นะคะ ลูกค้าจะสั่งเป็นแบบหลายผืนก็ได้ หรือจะสั่งผืนเดียวทางร้านก็ส่งนะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งทำมาพิเศษเลย เราเย็บให้ประมาณ1อาทิตย์อะค่ะ สีลูกค้าสามารถระบุมาได้นะคะ หรือว่าจะเอาสีตามแบบก็ได้พวกนี้แบบมีแบบหมดแล้วทุกอย่างนะคะ เรามีแบบแล้วเราไม่คิดค่าแกะแบบ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนจะสั่งแบบใหม่มา แล้วก็คิดค่าแกะแบบ100 บาทนะคะ ต่อ1แบบนะคะ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะแอด ID มาก็ได้ค่ะ ID Line 0897823962 ค่ะ